มาเข้าเรื่องของเราบ้าง
อ
อ่ากับสิ่ง
โอ้โหตอนนี้
า
ที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบตรงนี้ใบเฟิร์นได้อ่านหมดแล้วใช่ไหมคะลูก
เป็นประเด็น อ่ะ เอาเริ่มต้นก่อนว่าตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็ นายก็โทรมาค่ะ แล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนู ก็สารภาพหลาย ๆ อย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ได้คุยกันมากขึ้น ได้แบบเปิดใจคุยหลาย
เออ
ๆ อย่าง ได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟเปล่าคะ?
เอาไฟมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> เออ ยังไงอะสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
ยังไง
เฟิร์นว่ามัน มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะ มัน มันเพิ่งเริ่มอะเนาะ
อ๋อ
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า
อืม
เฮ้ย ฉันชอบแกนะอย่างเงี้ย ตอนนั้นคือ
ดอกเหมือนบทละครแบบถามเลย
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ย มันรู้สึกยังไงดากันดา
<chuckles> ก็ตกใจค่ะ ตกใจ แล้วก็
เรารู้มาก่อนไหม มีความรู้สึกก่อนไหม
มีมีความสัมผัสได้มาบ้างไหม
อืม
อะไรนะคะ
สัมผัสถึงความรู้สึกแบบมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้าเนี้ย คือจริง ๆ เขาดีกับเราอยู่แล้ว เราเป็นเพื่อนกัน
อืม
อย่างเงี้ย แต่ว่าหลัง ๆ ก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้น เข้าหาเรามากขึ้น
อืม
แต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลยอะค่ะ
อ่ะแล้ว
แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่า
ใช่
อุ๊ย มันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะ พูดคุยกันเยอะขึ้น แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจนจนพูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดีนี่คือไอ้ที่ดีรู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็ จริง ๆ เราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อย ๆ แต่ก็แบบมันก็ไม่ พูดไม่ พูดไม่ได้อะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่อง ใช่ ทำฟันค่ะ
เออ
มึงบอกอย่าถามเนี่ย
อย่าพูด อายเขา
เออจริงๆเขาบอกว่าแล้วคนรอบข้างสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไปมา
เออ เออ เพื่อนๆเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีนักทักเราไหมว่ายังไงอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ขนาดนั้น
อืม ตอนจริงๆเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปีห้าปีหกปีอย่างเงี้ย
เฟิร์น
ช่วงพักๆหลังๆคือมันพีคไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ ก็ปกตินะคะ คืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมาก ๆ เลย เพียงแค่ แค่เรารู้สึกว่า อ๋อ ช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
ครับ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเราเหมือนแบบอยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงฮะ
ใช่ อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เออเฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้าเนี้ยแบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมาแบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละ
อ๋อก็คือตอนนั้นเลย
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช่
เออ
ตอนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
จี
ก็
กรี๊ด
ยัง ยังค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมา
เออ
เราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลาย ๆ อย่างเลย จนแบบ
เออ
เออ มันก็ มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะ มีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อะไรอย่างงี้กัน
เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ย ถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อชักประกาศให้อย่างเงี้ย มันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะ จริง ๆ เฟิร์นรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วย ไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรงี้กันเหมือนกัน
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะ
เออเขาสารภาพออก
ในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา
คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเรา
เออจำได้แม่นเนาะ <chuckles> ก็
อยากมีเราตลอด
แล้วเราก็รู้สึก รู้สึกดีค่ะ รู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษ อะไรอย่างงี้
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกคลิกกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันไง
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
เออ
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะเหมือนมันตกใจอ่ะแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อน
อ่า
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแต่คนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้า
ใบ
พร้อมไหมคะ
เขาจะจีบแล้วหนู
เฟิร์นจะ
หนูจะรับไหมคะ
จะรับไหมคะ
ฮะ
อ่ะถ้าน้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะ
ถ้านายจีบเฟิร์นจะรับไหมจ๊ะ
เปิดทางไหมคะเปิดทางไหม
อ่า อันนี้ ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอย่าให้
อ่
เอ
เขา
า
อหรือได้ได้
แต่ทางบ้านอยากรู้ไง
ได้เออ
ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอางี้
อ่ะ ใบเฟิร์นใบเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
อือหือ
อ่ะตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา
ข้างหลังข้างหลัง
เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนเพื่อนหนูทุกคนมาตลอดค่ะ
คนรอบตัวเรา อย่างจริงๆคนก็บอกว่าเฮ้ยทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนม
เออ ซ้อมรดน้ำสังด้วยนะ
แม่หมู love มาก
เออ การแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
อ่ะแต่รู้สึกยังไงว่าแม่
เออ
ไม่แบบครอบครัว
หมูเขา
แม่หมู
แบบ
open เราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเรา
เออ แม่หมูไฟเขียวอะ
แม่หมูเขาเอ็นดูเราอ่ะเออ
แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม่
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศชอบเราอุ้ยบีบฉันทำไม
เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
นวดนวด
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งอะเนาะที่คนก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะเหมือนกับว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มันก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะเฟิร์นเชื่อมั่นว่าเขาคิดมาดีมากๆ
อืม
อย่างตอนนี้เรียก
เรา อย่างอย่างเงี้ยเฟิร์นเขาเขินไหมเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอณวันนี้มันเกิด
แรงนะ
ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไงพอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน
เออ
มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็เฟิร์นว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลยแล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคน
อืม
เราหวัง
ก็เลย
ก็คือยังเป็นช่วงของการเริ่มต้น
ว่าให้
ใช
เนาะในการที่แบบ
่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone
ใช่
เออ
มวยจ๋าแต่ว่าเราอย่างยังไม่ทันจะเริ่มเลยอ่ะแล้วคนก็คาดหวังแล้วกับคู่เราอะไรอย่าง
เออ
อา
เงี้ย
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดันว่า
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่คนก็ได้เห็นนะคะว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลยเป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลยค่ะ
เออมัน
เห็น
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนน่ะเขาก็บอกว่าจะเหมือนในหนังอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเรา
มันเหมือนมีความ
สิ้นสุดทางเพื่อน
คิดไหม เพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเรายังไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าเฟิร์นอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปนี่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆ
เออ แล้วตอนนี้
และอย่างและอย่างพอเราพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืนใบเฟิร์นกับ
ทวงคืนใบเฟิร์น
เออ
เออ
แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนาย
เฟิร์นขยับมา
ตรงนี้เราจะกำมือใครก่อนระหว่างน้องนายกับ
ด้วย
แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เฟิร์นขยับมาตรงนี้หน่อยนิดนึงขยับมาโอเค
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
เออ
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นเฟิร์นต้องมาฝั่งนี้ center อยู่
ไม่ไม่เขาบอก
เอาแย่งกันเนี่ยเหรอ
อ่ะต่อต่อต่อ
อายืนกลางๆเออ
มีทวงคืน
ก็เห็นแล้วค่ะก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่านแล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบเป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนกันตลอดไปนะคะสนุกดีชอบอ่าน
เออ
อ่า
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะเหมือนที่แดนแพตตี้ไหมคะ
อุ้ย
ทวงคืนไปทวงคืนมา สุดท้ายเขาก็ happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่าตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนครับเฟิร์นมัน
ฟูไหม
มันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ก็ดีก็ดีค่ะ อืม
มันใช้คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
ก็เอาไปยิ้มๆค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆอืม
ใจยิ้มเหรอ หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละครอะไรอย่างงี้
เออ
แต่มันจะไม่เข้าเขินนะมาถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อ
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออ ได้เห็นแบบว่าโซเชียลหลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศคือคนก็เป็นรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ได้ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
อ่าเราก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะตอนที่เราแซวกันนี้ก็โดนแซวโดนค่ะโดน
เราโดนแซวเยอะไหมเฟิร์น เราโดนแซว
เออตอนนี้ก็คือหลังพอเป็นข่าวคือไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะใช่
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละครอะ
งานทำงานใช่
อืมจริงๆเรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายเขายังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่จะถามให้
มีนัดกันยัง เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
<laughs>
เสียงเข้มอยู่
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นอะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็ก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนก่อนที่เขาจะออกงานอะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันเนี้ยเขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อ่า
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
เออเออ
ดูกี่รอบวนไปครับ
สองค่ะ
สองโอ้
อะไรนะดูมาสองรอบเลยเหรอ
ดู เออวนไป
ว้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซวอืม
ความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
แป๊บนึง
ก็ได้นะคะเฟิร์นว่าได้
ได้
เออนับหนึ่งแล้วเนาะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก
อืม
ใช่
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมพี่เข้าใจถูกไหม
โอ๊ยก็มันมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะเพราะที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยัง ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอก
อ่าบอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดนะตอนนี้
คือเฟิร์นก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็น step ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออ
รอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้เฟิร์นจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
เอ่อไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
อ่า
บอกหน่อยอยากรู้
ไม่บอก <laughs> ไม่เอา
อยากรู้ว่า ไม่ได้เลยเห
ไม่
<laughs>
รอ
ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออ่ะจะเอาเลยนะก็ให้ติดตามนะให้ทุกคนเป็นกำลังใจ
โอเค
อ่า
ให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
อื
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
ม
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
เออหนูเขินเหรอ
ไม่นะ
แต่หน้าแดงนะ
พอแล้ว เหรอไฟ
แก้มแดงนะอ๋อไฟ
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ย
แพ้ไฟแดด
อย่าแซวเยอะ
อ๋อไปแดดแรงอ่ะ
แรง
พอ
อ่ะอ่ะเรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะติดตามการอ่ะเรื่องต่อไปอ่ะเชิญค่ะ
อ่ะกูเหรอ
มีเหรอ
คลิปอะค่ะคลิปเก่า
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบเออเป็นยังไงบ้างอะตรงนั้นทุกคนเอามา
คนเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเฟิร์นกับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้ว
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆพี่เขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
acting เราด้วยใด
ใช่
การแสดงกันหมด
โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมาโทรมาคุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะ
ๆเออ พี่หวานเครียดไหมพอจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวาน
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
แต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอะมันก็จะเป็นแนวๆนี้อยู่แล้วถูกไหม
ลืมประเด็น
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงแล้วพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจ
เออก็ไม่ต้องดราม่าเนาะ
ใช่ไม่มีอะไร
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยโกรธพี่หวานเลยค่ะ
เออ เอออ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะและนี่คือการสัมภาษณ์นะคะของใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ
เอา เออ
เออเต็มยศ
เออ
เออ
เลย